สวัสดีค่ะ ตอนนี้หมีเป็ดอยู่ที่ Copper นะคะ เข้ามาเปิดสาขาใหม่ใจกลางเมืองอยู่ตรงตึก Gaysorn Amarin นะคะ สี่แยกพระพรหมเลยนะคะ ติดกับ BTS ชิดลม มีทางเชื่อมเดินเข้ามาได้เลย แล้วก็มีที่จอดรถด้วยนะคะ จอดรถสแตมป์บัตรจอดรถฟรี สี่ ชั่วโมง ราคาเริ่มต้นถ้าจองผ่าน ไลน์ Official เขาก็คือวันธรรมดา หนึ่งสี่เก้าเก้า วันเสาร์อาทิตย์ หนึ่งห้าเก้าเก้า วันเสาร์อาทิตย์แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยจะมีเนื้อ Prime Rib เป็น smoke นุ่มละมุน ถ้าจองผ่าน Hungry Hub เนี่ยจะมีแพ็กเกจที่เป็นเมนูพิเศษเพิ่มเข้ามาให้เลือกหลายแพ็กเกจมากนะคะ แพ็กเกจที่เราจองมาวันนี้ก็คือ H เป็นไข่ปลาคาเวียร์กับ lobster อบชีสนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูแปลนคร่าวๆกันก่อนนะคะ เดินตรงเข้ามาเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ล็อกใหญ่ๆด้วยกัน เลี้ยวขวาเข้ามาจะเป็นที่นั่งโล่งๆกว้างๆเลย จะมีจุดสั่งอาหารตรงนี้จุดแรกนะคะ ใกล้ๆกับจุดสั่งอาหารก็จะเป็นของหวาน ของหวานก็จะมีมาการองทรัฟเฟิล มาการองราสเบอร์รี่ ชีสเค้ก ทาร์ตคาราเมล ถัดจากมาการองก็จะเป็นขนมโค coffee คาราเมล พานาคอตต้าวานิลา เลยเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเป็นซุปทรัฟเฟิลนะคะ ซุปทรัฟเฟิล แล้วก็ครัวซองนะคะ แล้วเราจะไล่ไปเรื่อยๆเลยนะ ล็อกขวามือสุดนะ ถัดจากครัวซองทรัฟเฟิลก็จะเป็นโซนของทอดค่ะ เป็นกุ้งเทมปุระ ไก่ทอด กุ้งทอดมะพร้าว ปอเปี๊ยะมาโย ตรงนี้ก็คือหมวด grill ก็จะเป็นปลาหมึกเสียบไม้ย่าง กุ้งเสียบไม้ย่างนะคะ ติดกับของทอดนะ ก็จะเป็นของเสียบไม้ย่าง เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆ จะเจอจุดสั่งอาหาร จุดที่สองเนาะ ค่อนข้างจะอยู่ใกล้กัน แล้วก็จะเจอเตากุ้งแม่น้ำเผา เดินเข้ามาในสุดเลยก็จะเป็นโซน grill bar นะคะ เนื้อทั้งหลายก็จะอยู่แถวนี้ พอเราเริ่มเลี้ยวละ เราจะเจอหมวดไอศครีม แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ก็จะเดินครบของล็อกแรกอะล็อกขวามือสุดนะ คร่าวๆประมาณนี้ มาต่อล็อกที่สองกัน ล็อกที่สองเนี่ยเดินเข้ามาก็จะเจอหมวด hot dish ก่อน เป็นขนมจีนใบชะพู ขาหมูพะโล้ แกงเขียวหวานไก่ ไส้กรอกหมูซามูไร แล้วก็จะมีเครื่องดื่มอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราจะไล่ฝั่งซ้ายมือของล็อกกลางไปด้วยกันนะคะ ทางซ้ายมือของ hot dish เนี่ย เดินต่อมาก็จะเจอกับซาชิมิ ซาชิมิแซลมอน ซาชิมิโฮตาเตะฮอกไกโด ซาชิมิฮามาจิ ซาชิมิกุ้งแดง ใกล้ๆกับซาชิมิก็จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วกับปลาหมึกดองซีอิ๊วนะคะ ถ้านับว่าเดินเข้ามาจากทางประตูเนี่ย มาถึงก็จะเจอเลยสะดุดตาก็คือซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีหอยแมลงภู่หอยนางรมแล้วก็กุ้งนะคะ ถ้ากลับหลังหันเนี่ยก็จะเจอโซนเครื่องดื่ม เครื่องดื่มไนโตรเนาะ ก็ยังเป็นไฮไลท์อยู่ ทีนี้เลาะมาเรื่อยๆ ถัดจากซีฟู้ดก็จะเจอ จุดสั่งอาหารอีกจุดหนึ่ง อันนี้จุดที่สามละ ถัดจากจุดสั่งอาหาร ก็จะเป็นข้าวซอย ข้าวซอยแก้มหมู ข้าวซอยแก้มวัวตุ๋นอ่ะอยู่ตรงนี้ ติดกับข้าวซอยจะเป็นหมวดก๋วยเตี๋ยวเรือ อ่า ตรงกลางก็จะมีไฮไลท์เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ข้าวซอย ซีฟู้ด on ice ซาชิมิ แล้วก็hot dish นะคะ อยู่ล็อกกลางเนาะ ส่วนล็อกซ้ายมือสุด ก็จะเป็นที่นั่งกว้างๆ ยาวๆไปเลย มีแค่นี้ วิธีการสั่งอาหารนะคะ จะมีสองแบบก็คือไปจุดสั่งอาหารเนาะ แล้วก็บอกเบอร์โต๊ะ แล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟได้เลย ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือสั่งแล้วรอรับเราจะสั่งอาหารกันดีกว่า สองห้าหนึ่ง ต้องท่องเบอร์โต๊ะเอาไว้นะคะ สองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ง อาหารเขาก็จะมีหมวด grill smoke เทปันยากิ ผัดไทย กระเพรา พาสต้า สลัดนะ แล้วก็ ส้มตำ ซูชิ แล้วก็เป็นของหวาน ชิมเซตคาเวียร์นะคะ อันเขาก็จะเสิร์ฟมากับครีมเสาวรสนะคะ เปรี้ยว หอม อมหวานนิดๆ อีกตัวหนึ่งเป็นครีมมันๆขาวๆอารมณ์คล้ายๆ tartar sauce หอมแดงสับ ต้นหอมสับ ไข่แดง แล้วก็ไข่ขาวนะคะ ชิม อืมด้วยตัวของเขาเองเนี่ยจะเค็มมันหอมกลิ่นทะเลนะคะ ครีมเครื่องเคียงต่างๆที่เขาเสิร์ฟมาเนี่ยออนชอบกินคู่กับครีมเสาวรสมากกว่า เราลังเลระหว่างเซตคาเวียร์กับอูนิ เพราะว่าอยากจะชิมอูนิเหมือนกันนะคะ ถ้าใครชอบคาเวียร์ก็สั่งเซตนี้ได้เลย เพราะว่าเขาจะมี lobster อบชีสมาให้ด้วยนะ lobster คือดีมากสดเนื้อเด้ง ตึงแน่นซาชิมิคือดีมากทุกอันเลยนะคะ แล้วแต่คนชอบ ถ้าเป็นซูชิเนี่ยข้าวเม็ดกลมนุ่มแล้วก็มีความเปรี้ยวด้วยค่อนข้างโอเคเลย อยู่ที่ว่าชอบหน้าอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าจะไม่สั่งก็ไม่ผิดเนอะ แต่ซูชิปลาไหลดีมากๆ ไม่ใช่ซูชิแบบหนังหนาๆ เป็นซูชิที่เนื้อนุ่มละเอียดหอมกลิ่นย่างนะคะ เจ้า pink pork เนี่ยค่ะ เขาคือหมูทงคัตสึที่นุ่มแล้วข้างนอกกรอบมากจิ้มกับซอสทงคัตสึที่เค็มหอมแล้วก็เปรี้ยวอมหวานหน่อยๆ ลิ้นวัวเนี่ยเขาจะเอาไปซูวีก่อนให้มันนุ่ม แล้วค่อยเอามา grill หอมกลิ่นย่างนิดๆด้วย ที่สุดเนื้อ prime rib เนี่ยจะมีกลิ่นหอมลมควันชัดเจนมากเนื้อชุ่มฉ่ำ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ของหวานเขาจะมีสองหมวดนะคะ ถ้าเป็นขนมอบเนี่ยเราต้องไปสั่งตรงเคาน์เตอร์นะ แล้วก็รอรับเอานะคะ จะมีชีสเค้กกับมาการองทาร์ตคาราเมล แล้วก็เครมบูเล่ อร่อยทุกอย่างตรงนี้คือควรค่าแก่การยืนรอ ถ้าใครชอบของหวานมากๆ แนะนำเบิ้ลอย่างละสองไปเลย จริงๆดีมาก ของหวานดีมาก ไอศครีมดีมากเข้มข้น แต่ถ้าเป็นของหวานที่สั่งตรงจุดสั่งอาหารนะคะ ก็จะเป็นจำพวก ไข่เค็ม toast วาฟเฟิลต่างๆ เนอะ แล้วแต่ชอบ แต่ว่าที่แนะนำสุดๆ ก็จะเป็นหมวดขนมอบตรงนั้นนะ พวกเมนูปลาชิ้นที่ราดซอสอะไรแปลกๆ เนี่ย เราไม่ได้ชิมเลย <laughs> นะคะ ขอโทษด้วย คือปลาดีเราเคยชิมแล้วว่าปลาสด แต่ว่าซอสเนี่ยเขาก็จะเป็นชื่อแปลกๆ ซึ่งกินแล้วมันก็จะชิมสนุกอะนะ แต่ว่าที่นี่อาหารเยอะมากๆ เราจะต้องเลือกของที่เราอยากกินสุดๆก่อน อ่ะ เมนูอะไรบ้างที่แกแนะนำว่ามาถึงควรจะกินก่อนอันดับแรก
อืม ตัวที่แนะนำจริงๆก็จะมีเนี่ยแหละซุปเห็ดทรัฟเฟิลลิ้นวัวซูวีก๋วยเตี๋ยวเรือวากิวออสขนมจีนน้ำยาปูก็ดีอ่ะห้าอย่างละ
Pink pork ทงคัตสึ
อ่านั่นก็ดีใช่
ซาชิมิ
โอ้ซาชิมิดีทุกอย่างเจ็ดข้าวผัดพันเนื้อ
beef Wellington prime rib คอแกะ
<laughs> อืมใช่ใช่พวกนั้นน่ะดีหมดเลย
มาการองชีสเค้ก
อืมขนมหวานก็ดีจริงๆพวกซีฟู้ดก็ดีนะถ้าเกิดคนที่รู้สึกว่าเลี่ยนอ่ะก็ไปเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมากินด้วยก็ได้
เขามีอาหารไทยที่เป็นส้มตำเป็นแซ่บๆเยอะมาก
อืมอืมอืม
อ๋อ เมนูใหม่อีกอย่างหนึ่งก็คือกุ้งดองซีอิ๊วค่ะ
อืม
กินดีไหม
เราไม่เคยกิน
กินไหมกินไหม
ปิดละมั้งตอนนี้หอยนางรมอะเป็นไง แต่ซีฟู้ดก็เผ็ดดีนะชอบอืม
อุ้ยเหรอ นี่คราวนี้กระถินกลับมาแล้ว กินนะจ๊ะ อืม อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก
ใช่
หอยสด เด้ง กรึบ เนื้อมันกรึบนิดๆนะ
ใช่
ดีแนะนำสำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดี